อันนั้นอยา่าผากอยาก่าผากถึงงานบางโอนอีงอนเนี่ยเนาะอยู่บ้านดงบางชิงกีฮะเนาะอันว่าเรื่องตอมอนะันนั้นต้มทอมกินนะนะอยา่าชุดตูดมูลไลเนาะชื่อกินเองแดเนาะแล้วกชื่อมาต้มกินเองแล้วเอิ้นกูไปกินน้ำแดเนาะผักถึงเนาะด,ดักผากตะวันตะเขบยนโรยละกงของแท้ต้องตะพอหางสัตวต่พอหางสัตนะเด้ห้ามยาวเด็ดขาดต้องผา่า ตามแพนไปกินผืออยู่บ้านายเ,เาผือกับเผือมาซุกโต๊ดผลานออกฮัลโหลยูทูสบสปีดายมูเพื่อนทุกคนสวัสดีเพื่อนเพื่อนชาวยูทูบทั้งพังไทยหรือทั้งพังไทยก็ไดเลยพังแล้วนะไม่เคยสองพัง มื่อนี้เคยมีข่าวดีจะมานำเสนอสุพังขอยชี้ว่าเรื่องว่าบักยูมันสิมีการแก้ไขเกี่ยวกับโฆษณาบอ่ว่าจะเป็นโฆษณาแบบขามได้ขาม่าได้หรือโฆษณาแบบสะเกเบออยังกแล้วเตวมันจะมีการปรับปรุงใหม่เพราะว่าผ่านมามันมีการซับซ้อนเนะมันว่าหลายคนก็คือสเห็นอ่ามันเป็นแถบขึ้นมาในบอนน่า วายทีสตูดิโอเขาบอกสาจื่อผิดหรือในช่องอะลรทั้งๆมันเป็นแถบมามันบอกว่ามันจะเริ่มต้นเดือนสเปนี่เนาะเดือนสเปทีจำฮอดนี่เนาะเดือนพฤศจิกายนนี่เนาะเริ่มทนปรับปรุงใหม่โฆษณาที่มันมีการซับซ้อนเกินไปนะหรือแบบว่ามันมีการเซีงซ้อนให้คนเห็นหมดเลยนะทจกอย่างแหละแต่ซาข่อยเข้าใจนี่มันสเแบบว่ามันิีอาโฆษณาที่อ่ามันมี ่าราคาแพงแน่แล้วเนาะมันมา,มาลงหายเคียเตอร์เนาะมาเป็นโฆษณากถื่อคือผ่านมาเห็นบ่แต่สังเกตเห็นสซลาร้านไม่มีแต่โฆษณาอินเดียดักแหล่ะเนาะมันเงาอยู่กับจริงมันไม่มีประสิทธิภาพมันแบบข่าโฆษณามันต่ำมาเนี่ยเขาสังเกตโลดว่าช่องทีแบบในน้อยคือพวกเขานี่นนะช่องที่ปดังโนเนมโนเนมคือพวกเขานี่มันส่วนีได้ร้อยเหรียญแทบอักเลือดเนาะหาหกเดือนถึงได้แต่หนึ่ง ถึงได้ร้อยเหรียญนะนะถึงได้เงินเดือนนะนะมันกระโพดเนาะเพราะว่ายี้มัได้ไม่เข้าไปเบิ่งอยู่รายได้เข้าไยังได้แค่สิฮอดี่สิบเหรียญกับสิตายล้วทั้งเหมดเด้บ่าเรื่องล้วทั้งเหมดที่เขาลงนะตัวสิฮอดี่สิบเหรียญกับเราเป็นง่ายย้อนว่าคอยยัดเบิ่งนี่คดเบิ่งหน่อยอันนั้นกันหนึ่งเนาะสองมานิแมนยอดวิวเขาต่ำนะสองมานิแมนอ่โฆษณาที่มันเข่านะมันอาจจะเข่าหน่อยหรือเข่าแต่ โฆษณานั่นมันมันมันค่าโฆษณามันต่ํามันบบสูงขนาดมันบบแพงขนาดว่าข้หมายเนาะมันได้เงินหน่อยแหละแต่มันจะมีการนัินจะตั้งปฏิบัติใหม่เปลี่ยนแปลงไหมว่าสั้นเลยเพื่อจะให้ครีเอเตอร์มีรายได้เพิ่มขึ้นโอ้ยซาถูกเะยรเนี้พอเนาะพอยูทูบเว้ยเออให้มันได้ดูมันสิตายแล้วครีเอเตอร์สดได้ร้อยเหรียญนี่แทบ อักเลือดก็ค่อยว่าอ่อนเลยสี่ห้าเดือนเนาะเคยเป็นจักเตือยช่องโม่เพื่อนกันสิคือสิเป็นคือข่อยนะช่องที่แบบยอดวิวลักล้อยลักพันใช่นะซื้อได้พันเีิยผมเป็นง่ายเนาะมันต้องได้รักแสนลักล้านบางคนมันจึงได้เงินมันิดบุหอดทันทีมันมีพิังเฮาอ่นะแต่อันนี้มันก็เป็นการเป็นข่าวดีอันหนึ่งที่สวยให้ครีอเตอร์มีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะถ้าเบึงไปนำกันบัรว่าเดือนสิบเอ็ดสิมาหอดนี่นะ ันจะมีการเปลี่ยนปแปลงปรับปรุงกันโฆษณาเนี่ยที่มันซับซ้อนแต่คอยเข้าใจว่ามันชี้เหตุให้เอาโฆษณาดีดีแหละเขามาเนาะมันชี้เหตุนั้นได้ก็เรืออ่จจองของมันแหละแต่ขอเข้าใจจ้ดประสงค์ของมันว่าเพื่อให้คีเอเตอร์ดมันได,ได้สูงขึ้นเพราะว่าตั้มลายก็คือดูคือชิบมีแต่ข่อยนอเนาะคียอเตอร์ดยูทูบนะยูทูบเบอร์ที่ว่าได้ได้เงินหน่อยนะที่เฮาบบดังนะบ่เป็นช่องดังช่องร่นคือช่องผพื่อื่นนะช่องดังช่องเด่นเพิ่นบ่ว่าแล้วเพิ่นบ่แค่ตอนนั้นอะ เออยูทู e ม <asan> so ันส so so <st> so ีด so ันบอดันมันกับบสนใจเหรอสีเพิ่มบเพิ่มมันกับบสนใจสีปักพุ้งในนั้นมันกับบสนใจหรอเพราะว่ายอดวิวมันสูงเน่ยลักล่านลักล่านลักล่านคุณเนาะสิบเ اؤ ล่านสิน่ะคือช่องเพิ่นดังเด่นเด่นนะะคนติดตามหลายสิน่ะก็คือซ่องพวกเฮาเนี่ยซ่องน้อยๆซ่องอันนี้มันกับสีมีผลแน่แหละแต่ถ้ายูทู e เพิ่นมีการจะคิดจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้เฮาให้เฮาได้อะไรได้เพิ่มขึ้นก็ เป็นเรื่องทนะี่ดีเนาะตาเบิงนํากันอันนี้ก็คือข่าวดีสิมาเว่าอย่าอย่ามาว่าอย่ามานําเสนอสู่ผู้้เพื่อนพี่น้องชาวครีเอเตอร์หรือว่าชาวยูทูบเบอร์ทั้งหลายทั้งมวลได้หับชมหับฟังน้ากันแล้วก็คอยก็เสื่อว่าหลายคนก็คือสิเห็นเลยเนาะขอความจากยูทูบมันส่งมาให้เนาะหลายคนก็สิอ่านแต่บางคนก็บ่บโบเห็นบบสังเกตก็สิมาว่าสู่เรามาเราสู่ฟังเนาะ โอเคเจอกันใหม่คลิมนาะบ๊ายบาย